รวมตัวเลข ทักษิณกลับไทย คอหวยแห่ส่องเลขเด็ดงวดนี้หลัง ทักษิณเดินทางกลับไทยครั้งแรกในรอบ 15 ปี แนวทางหวยงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 ทักษิณกลับไทย เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทักษิณ นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่ตัดสินใจเดินทางกลับประเทศไทย ในวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ซึ่งได้เดินทางมาถึงสนามบินดอนเมืองในเวลา 9:02 น.ด้วยเครื่องบินเจ็ตกัลฟ์สตรีมรุ่น G650 โดยมีลูกสาวลูกชายรวมไปถึงมวลชนคนเสื้อแดงมารอรับอย่างคับคั่งสำหรับเลขเด็ดงวดนี้วันที่ 1 กันยายน 66 คอหวยก็ไม่พลาดที่จะตามส่องตัวเลขเกี่ยวกับการเดินทางกลับมาไทยครั้งนี้ เพราะเป็นการกลับไทยครั้งแรกในรอบ 15 ปีเลยทีเดียว รวมตัวเลข ทักษิณกลับไทย เลขวันเกิดทักษิณชินวัตร วันที่ 26 กรกฎาคม 2492 วันที่ 26 กรกฎาคม 2492 อายุทักษิณ 74 ปี นายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของไทยดำรงตำแหน่งวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2544 ถึงวันที่ 19 กันยายน 2549 ถูกรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ประกาศกลับไทยครั้งแรก วันที่ 30 มีนาคม 2552 รวมประกาศกลับไทยทั้งสิ้น 20 ครั้งเดินทางถึงไทยครั้งนี้ วันที่ 22 สิงหาคม 2566 เครื่องบินกลับ กัลฟ์สตรีม G650 เที่ยวบินรหัส GLF 6 ทะเบียน T7 GTS Serial No 6214 บินออกจากสนามบินเซเลต้า 7:04 น.เครื่องบินแตะรันเวย์ 9:02 น.วินาทีออกจากประตู 9:25 น.เลขทะเบียนรถ 00364 45301 ไม่ได้กลับไทยรวมระยะเวลา 15 ปี 20 วันหรือ 5,500 วันเคลื่อนรถจากศาลฎีกาไปเรือนจำ 11 นาฬิกาศาลฎีกาออกหมายจำคุก 3 คดี 8 ปี ขอบคุณค่ะ